สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้พวกเราอยู่ที่
ร้านอาหารไทยครับผม
ชื่อร้านอาหารว่า
ปียี่สาม Thaifood ครับผม
yes จะเป็นร้านอาหารไทยในต้าเหลียนนะคะ เราคนไทยนะคะสี่คนก็จะมากินอาหารไทยกันนะคะ วันนี้เป็นวันที่ฝนตกหนักมาก แต่ว่าตอนนี้หยุดแล้วเราก็เลยออกมาหาอะไรกินค่ะ ตามไปกันเลย เคยเห็นใบมิ้นท์ไหมจ๊ะ นี่ใบมิ้นท์
อุ้ยนี่ไมมินหอมมาก
หอมอยู่เยอะเนี่ยกะเพราเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยพวกอันเนี้ย
อุ้ยหัวละพา
ใช่
เฮ้ย ที่นี่มีโหระพาด้วยทุกคนเขามาปลูกเขานำเข้าจากไทยหรือเปล่าเนี่ยกินโหระพา
ใช่
ฉันดมแล้วโหระพาเลย โหระพาเลย นี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในร้านนะคะ ทุกคน นี่เป็นน้องๆพนักงาน ร้านนี้เป็นร้านประจำของต้นฟ้านค่ะ มาบ่อยมาก นี่ก็จะเป็นบาร์ค่ะ ทุกคน ตอนกลางคืนก็จะมีเอ่อพวกค็อกเทลขายนะคะ นี่ ตรงนี้เป็นมุมถ่ายรูปประจำเลย ตรงนี้ บราน่ารักมาก นั่งกันเลยจ้า กินอะไรกันดี
อยากกินก้อยครับวันนี้อยากกินก้อย
ราบก้อยนะไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะ
อยากกินอยากอยากอยากกินอะไรนะกุ้งแช่น้ำปลา
กุ้งแช่มปลามโยโยโย
อร่อยอร่อย
อร่อยไหม
yes ดูเมนูเลยค่ะ
อ้าว นี่อะไร
ห้า
ห้าคน
ก็เลื่อนดูเลยค่ะ นี่ค่ะ เป็นเมนูอาหารผัดไทยอร่อยค่ะ แนะนำเลย
ผัดไทยอร่อย
แล้วก็กุ้งแช่มปลาได้อยู่ได้อยู่
กุ้งแช่น้ำปลา
นี่ค่ะ เป็นเมนูอาหาร เดี๋ยวมาดูกันว่าพวกเราจะกินอะไรนะคะ เดี๋ยวขอตัวสั่งอาหารก่อน จัดเลยค่ะพี่เอ็มกินไหม
อืม
นี่ครับ สั่งอาหารกันสองคนไม่รู้เลือกอะไรกันบ้างนะครับเนี่ยกดจิ้มอย่างเดียวแล้วครับ
ปลาเต่าเต้ยนึ่ง เอามาทุกอย่างอย่างละนึ่ง
ทุกอย่างอย่างละหนึ่ง
เฮ้ย
อันนี้เขาจะเสิร์ฟเป็นข้าวเกรียบมาให้ก่อนนะ อันนี้คือให้เป็นแบบเป็น welcome คล้ายๆ welcome drink อะ
ของกินเล่น
ชิมก่อนเลยค่ะ เหมือนข้าวเกรียบตะวันแดงไหม
ของกินเล่น เคยเข้าตะวันแดงหรือเปล่า
อร่อย
อร่อยนี่เหรอข้าวเกรียบตะวันแดงปะ
ก็คล้ายๆครับคล้ายๆกัน
อืม
เชียงใหม่อาทิตย์อาทิตย์ละครั้งผมอยู่ผมทำงานอยู่ลำพูน
หล่อจัง วันนี้คุณหล่อมาก
อร่อย 好吃
อืม
คอหมูย่าง
ว้าว คอหมูย่าง เสิร์ฟพร้อมกับแจ่วเผ็ดเผ็ดๆซูซ่า
ผัดกะเพราครับนี่หอมมากครับ นะ
หนูกับผัดกะเพราใครหอมกว่ากัน
อ่าคิดก่อนครับ
อืม คิดนานมาก เดี๋ยวเจอดี ไปใส่สนับแข้งมาเตะกันเลยกัน
อ่าออกไปแล้วได้ครับ
ค่อยๆไม่กินข้าว
ขนมปังค่ะ ขนมปังอบชีส ว้าว เดี๋ยวนี้อะไรก็สั่งเป็นสีเขียวนะคะ
เออว่ะ
เพราะว่ามันเป็นไส้ใบเตยสังขยา เราต้องสั่งสีเขียวให้แมทเพราะว่าเรามากับคนชื่อเขียว
อ่าฮะจัดไป
ทรงผม ทรงผมคุณได้แต่ใดมาเนี่ย
อื้อ
ได้แต่ใดมาเนี่ย
ส่งผมไม่รู้
บ้านย้อมไหมเหรอ
ไม่
ไม่ไปเข้าร้าน บอกเขาว่าอยากได้สี สีฟ้า สีฟ้าเหมือนเสื้อเนี่ย แต่ว่าสิ่งที่ได้
ที่ไหนชิ้น
สีเขียวค่ะล่าสุด
มันก็
นาเหนื่อย ล้างเหนื่อย ว้า
ตรงนู้นตรงนู้นแหละตรงนู้นแหละ
ว ว้าว กุ้งแช่น้ำปลานะครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดตัว
ว้า วฉ่ำมากแม่
แปดตัว
อันนี้ราคาห้าสิบแปดหยวนนะคะแปดตัวห้าสิบแปดหยวน
แต่แพงมาก
แพงครับแต่
แพงมากแต่อร่อย
อร่อย
อร่อย อร่อย
อร่อย
นี่หมา
ข้าวผัดครับ
แค่แค่นี้ไม่มีเราสั่งข้าวมาตาม อืม
น้ำจิ้มซีฟงค่ะ
ซีฟู้ด
ซีฟง
ซีฟงมันไปไกลให้ถาม
น้ำลายแตก
อ่าซีซ่ามาก อร่อยอ่ะแกงเขียวหวานครับ ต้มยำค่ะ ต้มยำแบบข้นๆเลยค่ะ นี่มีเส้นด้วย ว้าว มันเหมือน มันเหมือนแกงพะแนงอ่ะทุกคน นี่มันนุ่ม ว้าว
ยำภาษาอังกฤษ
ว้าว วับเข้าไปค่ะ ผัดไทยเป็นไงบ้างจ้ารสชาติ
อร่อย
<laughs> คำเดียวสั้นๆ
说完这个视频，
อืม
他也不能证明什么，他只能拉仇恨，
อืม แกงเขียวหวานอร่อยมาก
自找不自找。
อืมอ๋อ
ระวังนี่ เอาใส่แล้วนะ
อืม
嗯，嗯，谢谢老板。
ยังมีบรรดาได้เก็บเลย
เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ เกิดอะไรขึ้น
เหมือนมันกินเผ็ดได้ไหม
นะ
厉害。
เป็นผัดกะเพรานะคะทุกคน ผัดกะเพรากินกับปิ้งเขาเรียกปิ้งอันเนี้ยมันเป็นอาหารว่างเรียกปิ้ง มีผักมาให้ด้วยแต่ฟันๆไม่ชอบผัก ไม่ชอบกินผัก อันนี้ก็คือ ไม่ต้องพูดมากอย่าบอกหลายยายห่างคำเดียวเน้นๆ
估计他都是老实孩子，被揍了不敢吭声，他憋到这儿。
然后赶紧过来。
อืม
ข้าวหวาน
他每次吃完饭，过一个小时就饿了，我饿，我说你吃饭了，
นี่คะทาทาพังหรือว่าทาโช
谁胖我胖吗
胖不胖？
我胖不胖
胖。
ตายไปเลยอะไร
กินข้าวให้หมด
หมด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 
เพราะเธอผอม
ข้าวทุกจานอ่าหนูผอม
เธอต้องกินเยอะๆใช่
หนูผอมบูลลี่แล้วหนึ่งข้าวทุกจานอาหารทุกอย่างก็มา
กินให้หมด
เจ๊อังเมื่อกี้เฟรนพูดว่าอะไร
มันบอกว่า FanFan กินข้าวอ่ะ ไม่ถึงชั่วโมงเดี๋ยวก็หิวเดี๋ยวก็หิว จะไม่ให้อ้วนได้ไงแต่เธอแต่หุ่นเธอเซ็กซี่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหันมานี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนะกินข้าวไม่ถึงชั่วโมงหิว
ค่ะ ใช่
ไม่ถึงห้านาทีค่ะ
อย่าอย่าพูดขนาดนั้น นานขนาดนั้นไม่ได้แล้ว กินปุ๊บเดินออกจากร้านปุ๊บหิวแล้ว
มันเกินไปมุ้ย มันเกินไปมุ้ย
หนัก คิดหนัก คิดหนัก คิดหนัก
น่ารัก มัน这个嗯，这个不用。吃นี่แน่มึง好吃吗เฟยอร่อยไหม
ลอย
อร่อยคิดนาน
好吃。
老师，为什么你帅？
为什么你漂亮？
คนหล่อคนสวยอยู่ด้วยกันค่ะทุกคน
对。
เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาทดสอบภาษานะคะ
เหลืองมุ่น
เด็กปั้นฟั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 นสอนไปหลายคำมากไม่รู้จำคำไหนได้บ้างตอนนี้เดี๋ยว
ผม
จะลอง
ผมซื้อไปไปต้มไปลวกลวกจิ้มนะไม่รู้
ทดสอบซิว่า จะจำได้มากแค่ไหน你好
สวัสดีครับ
แต่แข็งนะ
ครับ
ครับ
อ่า
ตัวตัวนี้
ค่ะเอ่อหนุ่ยเชิงครับหนานเชิง
好
对呃吃饭了吗
กินข้าวแล้วยัง
对呃好吃
อร่อย
嗯再见
เจอกัน
嗯帅
水
帅
คน水คน罗罗
罗
罗马
漂亮
水水水晶晶
嗯嗯，帅帅帅帅。
烧水
然后可能你看见我了，你喜欢说什么？
你吃了吗？你饿吗？
เฮ้ยเฮ้ยเออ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 อุ๊เฮ้ยเฮ้ยคือตอนนี้สองคนนี้เต้นแต่ว่าเพื่อนๆกินข้าวกินไม่หยุดเลยตอนนี้ กินไม่หยุดเลยตอนนี้现在我们在哪里？
泰咖啡，
你是什么？
哈萨东。
ผัดสตอแล้วนึ่ง ผัดไทย
好的，
ตุยผัดไทย ชื่อปะชื่อ ผัดไทย ชื่อชื่อโมซิบายแล้วชื่อ
好，
你说โมซิบาย
我是拜，
yes โมซิบายสมัยยี่เสือ
มากินข้าว
来กินกินข้าว
ตอนนี้ตอนนี้หัวสมองเฟยตีกันอยู่กูจะเรียนเขมรหรือภาษาไทยตอนนี้ นี่คนสอนภาษาเขมรเนี่ยนี่คนสอนภาษาไทยนี่喜欢เขมร and ไทยอยู่喜欢什么
喜欢，
喜欢โมซิบายหรือ喜欢กินข้าวหรือยัง
嗯，我是拜，摩托赛，
你知道รถ什么啊
罗嘟嘟，
รถตุ๊กตุ๊ก
罗摩托赛，
รถมอเตอร์ไซค์
罗泰克西，
รถแท็กซี่
แท็กซี่
รถตู้
罗杜，
ไปเลยอ่ะ
รถไหน do you like
罗罗嘟嘟，
รถชอบรถตุ๊กตุ๊ก
อันนี้เธอกด
อ๋อ ทุกคนเฟยชอบรถตุ๊กตุ๊กนะคะ
嘟嘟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 嘟，
อืม ไนกี้这里中文怎么说啊
耐克，
阿迪达啦
阿迪达斯，
สตาร์บัคอะ
啊，星巴克，
ฮะ
星巴克，星星巴克，
星巴克แล้วอะไรอีกแบรนด์อะไรอีกพี่อัง
对，
Uniqlo ล่ะ Uniqlo
哦，呃，优衣库，
กินเลย
เจ้าหญิงน้อยล่ะ中文怎么说
อิ่มแล้วอ่ะ
小公主，
小小公主可爱吗
ให้กินเหมือนมันจะไม่พอกินเดี๋ยวนี้อิ่มแล้วอ่ะ
โอเคค่ะทุกคนแล้ววันนี้นะคะ เราก็กินข้าวเรียบร้อยนะคะหนังท้องตึงหนังตาหย่อนเราก็จะกลับกันแล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะสำหรับคลิปหน้าจะไปไหนก็รอชมกันเลยสำหรับวันนี้ bye bye ค่ะ
เจอกัน
bye bye
ไม่ใช่หัวละพา
โหระพาเฮ้ยหอม
หอมมาก